สวัสดีครับ ผม ดร.กันสุรสารครับ การพูดคุยในคลิปนี้ ผมจะหยิบเอาประเด็น ที่เป็นข่าวนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ วานนี้ขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านนะครับ ข่าวที่ว่านี้ก็คือเรื่องราวของวัดไร่ขิงนะครับ ซึ่งก็ มีการเปิดเผยข่าวนี้ ออกมาเมื่อวานนี้ครับก็เป็นที่สนใจ นะของ พุทธศาสนิกชนอยู่พอสมควรนะครับ ครับ ตามข่าวนั้นก็บอกว่า ท่านอดีตเจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสแล้วนะครับท่านอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะครับ ซึ่ง เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมเนี่ยนะครับ ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ การพนันออนไลน์ โดยใช้เงินของวัด นะครับ ตามข่าวนั้นก็บอกว่าประมาณ300ล้านบาทเนี่ยนะครับ โดยผ่านสีกาคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นโบรกเกอร์ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ตามข่าวก็บอกว่าตำรวจปปง.นั้น ได้เข้าไปฝังตัวอยู่ในวัด นะเพื่อสืบหา ข้อเท็จจริงอยู่หลายเดือนครับ จนกระทั่งได้หลักฐานที่ชัดเจนก็ออกมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับ นะ แล้วก็ทราบว่า เวลานี้ ท่านอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับท่านก็ได้ลาสิกขาบทแล้วนะครับ นะส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ผมว่าเราก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะครับ คงต้องรอให้ มีผลการพิจารณาคดีในศาลออกมาเป็นที่เรียบร้อยเสียก่อนครับ เพราะว่าเรื่องหลายเรื่องที่ผ่านมาในอดีตนั้นที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ก็มักจะปรากฏอยู่บ่อยครั้งว่า ข้อกล่าวหาที่ไปกล่าวหา ท่านนั้นต่อมาก็ได้รับการพิสูจน์ยืนยันว่าท่านไม่ได้ผิดตามนั้นสุดท้ายท่านก็ได้กลับมาบวชเป็นพระ ในพระพุทธศาสนาต่อไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อย่าเพิ่งด่วนไปตัดสินนะครับ แม้ว่าท่านอดีตเจ้าอาวาสท่านจะลาสิกขาบทแล้วก็ตามก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่มองในแง่ของการแสดงความรับผิดชอบหรือจะจนมุมด้วยหลักฐานอะไรก็ตามแต่นะครับนะผมหรือเราเป็นคนภายนอกก็อย่าเพิ่งโดนไปตัดสินครับก็ต้องรอนะครับ ครับเรื่องนี้เป็นข่าวที่เรียกว่าเป็นข่าวสะเทือนใจ นะฮะของชาวพุทธนะครับ ผมเองนั้นเป็นชาวพุทธคนหนึ่งครับ นะเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนะครับผมก็สะเทือนใจมากนะครับ เพราะว่าก็ต้องเรียนว่าผมเป็นคนที่ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ โดยส่วนตัวผมมีความเชื่อมั่น นะในคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ว่าคำสอนของพระองค์นั้น นะเป็นวิทยาศาสตร์ คำสอนของพระองค์นั้นเป็นคำสอนที่มีเหตุผลมีเหตุมีผล แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเอง นะครับ ส่วนการเรียนรู้ นะฮะหรือการพิสูจน์คำสอนของพระองค์นั้นนะครับ นะใครจะเรียนรู้ได้มากน้อยเพียงใด หรือจะสามารถพิสูจน์คำสอนนั้นนะได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ บุคคลนั้นๆครับว่า เป็นคนที่มีความเพียรมีความพยายาม หรือไม่ นะฮะขึ้นอยู่กับความเฉลียวฉลาดของบุคคลคนนั้นด้วยว่านะเขามีความเฉลียวฉลาดมากน้อยขนาดไหนหรือขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ เพราะว่าการเรียนรู้นั้นมันปฏิเสธไม่ได้นะครับเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามีครูบาอาจารย์คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือนั้นบางครั้งนะปัญหาที่มันเป็นเส้นผมบางภูเขาอยู่เนี่ยมันก็สามารถจะคลี่คลายได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ครับ ผมเชื่อนะครับว่าคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นน่ะเป็นจริงเสมอครับเป็นจริงเสมอเป็นจริงนิรันดร์นะครับ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดแล้วก็ตามนะครับ ซึ่งถ้านับถึงปีนี้ก็เกือบจะ 3,000 ปีอยู่แล้วใช่ไหมครับ หลักธรรมคำสอนอันเป็นแก่นแท้ของศาสนาพุทธนั้น ก็ยัง ดำรงคงอยู่ยังเป็นจริงอยู่เสมอครับ จะมีกระเพื่อมไปบ้างก็ไม่ใช่แก่นแท้ของศาสนาแต่ว่าเป็นองค์ประกอบอื่นๆนะที่อาจจะทำให้ศาสนาดูสั่นคลอนไปบ้างครับแต่ก็ยังคงความเป็นจริงอยู่นิรันดร์นั่นเองนะครับ ทีนี้คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ได้ถูกถ่ายทอดนะได้ถูกเผยแผ่นะฮะให้กับประชาชนให้กับชาวพุทธมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับโดยพระภิกษุสงฆ์นะครับ ซึ่งก็เข้าไป เรียนรู้นะไปบวชเป็นพระนะในศาสนาพุทธ ก็ศึกษานะฮะคำสอนของพระพุทธเจ้า จนแตกฉานจนเข้าใจจนตกผลึก แล้วก็นำคำสอนนั้นออกไปเผยแผ่ให้กับประชาชน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะครับ จะต้อง มีองค์ความรู้ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าง ลึกอย่างแท้จริงอย่างแตกฉานซึ่งก็มีนะครับในประเทศไทยนี่มี นะก็มีหลายองค์หลายรูปหรือเป็นจำนวนมากก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีตำรับตำราให้เรียนรู้อยู่อย่างมากมายนะครับ ครับ คำสอนเหล่านี้นะครับ ด้วยความที่เป็นคำสอนที่เป็นจริงสามารถพิสูจน์ได้เนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะ ยืนยงยืนหยัดท้าทายครับ กับการเปลี่ยนแปลงของโลกซึ่งมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ได้เสมอมาครับ นะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับนะสิ่งนี้ก็ยังคงยืนหยัดยืนยงท้าทายกับการเปลี่ยนแปลงของโลก อยู่ตลอดเวลาครับ แต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปคือต้านกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ได้นั้นไม่ใช่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่เป็นสิ่งแวดล้อมประกอบอื่นๆครับ แม้แต่นะครับพระภิกษุสงฆ์เองนั้นก็ถือว่าก็อาจจะหวั่นไหวเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกระแสโลกาภิวัตน์หรือกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกนั่นเองนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดไร่ขิงเนี่ยนะครับ เราต้องรอการพิสูจน์นะฮะ โดย ศาลนะครับ ต้องรอการพิสูจน์ของศาลสถิตยุติธรรมเสียก่อนนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเลยครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับมันสะเทือนครับ สะเทือนต่อใครครับต่อชาวพุทธไง นะแน่นอนครับนะโดยเฉพาะ ชาวพุทธ นะฮะถ้าเป็นในประเทศไทยนั้นก็พูดกันว่าคนไทยนั้นนับถือศาสนาพุทธเนี่ย นะ เรียกว่าหรือประชากรไทยนั้นน่ะ ทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธก็ได้ถูกไหมครับ มันก็อาจจะมี สะเทือนมาถึงชาวพุทธบางส่วน ที่อาจจะ นับถือศาสนาพุทธก็จริงนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่มีเวลา นะหรือไม่มี ปัจจัยพอที่จะเข้าไปศึกษาแก่นแท้ของศาสนาได้ นะถ้าเป็นชาวพุทธนะที่เรียกว่าเน้นแต่ เปลือกภายนอกเน้นแต่พิธีกรรม นะฮะเน้นแต่การขอความช่วยเหลือนะครับนะในสิ่งที่อาจจะ มองไม่เห็นเนี่ยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องของ เป็นชาวพุทธนะแต่เพียงผิวเผินถูกไหมครับ นะเพราะว่าหลักธรรมคำสอนนั้นมันต้องศึกษามันต้องทำความเข้าใจ หรือถ้าอยู่ในกรอบที่เราสามารถจะปฏิบัติได้เราก็ต้องปฏิบัตินะครับ อันนี้แหละครับมันก็อาจจะมีทั้งสองส่วนนะครับแต่ว่าจะมีส่วนใดมากกว่ากันนั้นเราก็ตอบไม่ได้นะครับ ครับ เรื่องของ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับ ท่านจะบวชมากี่ปีบวชมากี่พรรษาแล้วเนี่ยผมเองก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า ไม่ได้เข้าไปศึกษาประวัติของท่านแต่ว่าการที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ ที่พระราชาคณะชั้นธรรมเนี่ยนะครับ มันก็ยืนยันได้ว่าท่านก็บวชมาหลายพรรษาแล้วนะครับ จึงได้มี การเติบโตในหน้าที่ทางพระศาสนามาโดยลำดับนะครับเพราะนั้นถ้าท่านเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมนั้นนะท่านก็จะมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในการเผยแผ่พระศาสนามากขึ้นตามไปด้วยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ เราเชื่อว่าท่านบวชมานานแล้วนะครับแต่ว่าในที่สุดนั้นนะครับ ท่านก็พ่ายแพ้ต่อกิเลสถูกไหมครับ กิเลสที่ทำให้ท่านพ่ายแพ้นั้นก็คือ การพนันออนไลน์ครับ ไม่ว่าท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตัวท่านเองหรือผ่านสีกา นะครับ โบรกเกอร์ที่ผมพูดมาก็ตามแต่นะครับก็ถือว่าท่านพ่ายแพ้ต่อสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็การนำเงินจำนวนมากของวัดไปใช้นั้นนะครับเท็จจริงอะไรนี่ผมไม่ยืนยันนะครับเป็นข่าว มันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้ สังคมนั้นอาจจะเข้าใจผิดไปด้วยก็ได้ครับ อาจจะทำให้ชาวพุทธนะที่ เรียกว่า นับถือศาสนาพุทธแต่เพียงผิวเผินนั้นเกิดความหวั่นไหวเกิดความไม่มั่นใจเกิดความ เรียกว่าคลายศรัทธาไปด้วยก็ได้นะครับ ครับ ก็ ขนาดพระภิกษุสงฆ์ที่มีศีล227ข้อ บวชมานานแล้วนะก็ยังไม่สามารถต้านทานต่อ เรียกว่าอบายมุขอันนี้ได้นะครับ มันก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วใช่ไหมครับกับประชาชนกับเด็กและเยาวชนทั่วๆไปที่ถ้ามันหลีกเลี่ยงหรือมันต้องไปเผชิญกับอบายมุขเหล่านี้นะครับนะเช่นเรื่องของการพนันออนไลน์อย่างนี้นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับที่เขาจะประคองตัวเองให้พ้นไปจากอบายมุขเหล่านี้ได้ครับ ผมเชื่อนะครับว่า ท่านเจ้าคุณ นะหรือเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับ ท่านเริ่มต้น นะ ชีวิตของท่านด้วยความศรัทธาในพระศาสนา ท่านอาจจะบวชเป็นสามเณรก่อนแล้วก็จากนั้นเมื่อถึงอายุถึงบวชเป็นพระก็บวช แต่ท่านต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในพระศาสนาอย่างแน่นอนนะครับ นะ ถ้าไม่เช่นนั้นท่านคงไม่บวชเป็นพระได้ ยาวนานขนาดนี้นะครับ แต่ว่าก็ถึงแม้จะบวชมาอย่างยาวนานถูกไหมครับแต่ผมไม่รู้ว่าท่านเข้าถึงแก่นแท้ของพระศาสนาหรือไม่ หรือว่าท่านก็เข้าถึงแก่นแท้ของพระศาสนาแต่ไม่อาจทนต่อความเย้ายวนของอบายมุขได้ก็ได้ครับ ซึ่งในที่สุดนั้นท่านก็จะ เรียกว่าแพ้ครับ นะแพ้ต่อแล้วแพ้ต่อกิเลสนี่ครับ นะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปโทษใครครับก็คงต้องโทษที่ตัวท่านเองครับที่ไม่สามารถที่จะยับยั้งนะหรือข่มใจของท่านเองให้ ไม่ให้หวั่นไหวกับกิเลสที่เข้ามายั่วยวนท่านได้นะครับ แล้วก็การแพ้คราวนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านครับ เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าการที่ท่านเข้ามาบวชเป็นพระนั้นเป้าหมายของการบวชเป็นพระนั้นก็คือต้องการหลุดพ้นนะหรือถ้าเป็นพระก็ต้องการไปถึงนิพพานนั่นเองครับแต่ว่าวันนี้ท่านไปไม่ถึงแล้วนะครับ แทนที่จะไปนิพพานนั้นท่านอาจจะ ไปสู่ อบายภูมิที่เป็นนรกก็ได้ครับ ครับ ในอดีตเนี่ยนะครับถ้าใครก็ตามที่เป็นชาวพุทธ ที่ได้ศึกษาพุทธประวัติเนี่ยนะครับ ท่านคงจะรู้จักองคุลิมานใช่ไหมครับ องคุลิมานนั้นก็เป็นบุคคลที่โหดเหี้ยมตามพุทธประวัตินะ ก็เป็นโจรครับ ก็ไม่รู้ไปรับเอาความเชื่อมาจากไหน นะที่ไปทำร้ายผู้คนแล้วก็ตัดเอานิ้วมือมาทำเป็นคล้ายๆเป็นคล้องคอนะครับ ตัดไปจะให้ได้พันคนพันนิ้วนะครับ นะก็ถือว่าเป็นโจรที่มีความอำมหิต นะก็โหดร้ายมากนะครับฆ่าคนมานับไม่ถ้วนนะครับ แต่ว่าในภายหลังต่อมานั้นนะหลังจากที่ได้มาพบกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ เข้าใจหลักธรรมถูกไหมครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะบวชนะเป็นพระนะ โดย ตามประวัติศาสตร์นั้นก็สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรงบวชให้นะครับ หลังจากนั้นครับองคุลิมานก็เมื่อเป็นพระแล้วก็ สามารถที่จะ ไปสู่นิพพานได้ ในที่สุดครับ ซึ่งมันสวนทางกันเลยใช่ไหมครับสวนทางกันกับท่านอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงครับ ซึ่งเริ่มต้นจากความเลื่อมใสในพระศาสนาแต่ลงท้ายนะอย่างที่เราท่านทั้งหลายทราบกัน แต่องคุลิมานนั้นนะเริ่มต้นด้วย การทำผิดศีลนะครับการฆ่าคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็คือการผิดศีลแต่ลงท้ายด้วยการสามารถบรรลุถึงนิพพานได้ อย่างนี้นะครับมันต่างกันถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมอยากจะฝากไว้ให้มันเป็นอุทาหรณ์ครับ อุทาหรณ์ถึงชาวพุทธทั้งหลายครับว่าอย่าหวั่นไหว กับ กรณีตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแค่ case study เป็นกรณีตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นครับนะแต่ว่ามันไม่ได้ไปกระทบถึงแก่นแท้ของพระศาสนา ถ้าเรานะ เป็นชาวพุทธที่แท้จริง ซึ่งเข้าใจแก่นแท้ของพระศาสนานั้นก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ ฝากเป็นอุทาหรณ์อย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะไปถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา นะว่าเอ๊ะ เราท่านจะปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น นะหรืออย่างไร นะ ก็ต้องมีวิธีการที่จะ ลงไปกำกับดูแลนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้กระทบถึงแก่นแท้ของพระศาสนาแต่มันก็อาจจะทำให้ พุทธศาสนิกชนนั้นเกิดความรู้สึกหวั่นไหวและก็เสื่อมศรัทธาในพระศาสนาได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการของรัฐหรือองค์กรสงฆ์ใดๆก็ตามนะครับและสุดท้ายผมฝากถึงรัฐบาลของนายกแพทองธาร เพราะว่า ผมมองว่ารัฐบาลของนายกแพทองธารนั้น มักจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำเนี่ย ที่มันเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้กฎหมาย นะเกี่ยวกับเรื่องของ การขายเหล้า นะฮะให้สามารถขายได้ในวันพระใหญ่ ซึ่งแต่เดิมนั้นไม่ให้ขายในวันพระใหญ่ในหลายพื้นที่นะครับยกเว้นที่เดียวคือที่สนามบินที่เป็นสนามบินระหว่างประเทศแต่ว่าก็ไปแก้กฎหมายซะ นะให้สามารถที่จะขายเหล้าได้และอาจจะดื่มเหล้าได้นะฮะ ในพื้นที่ต่างๆเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าเป็นการส่งเสริมให้ คนไทยนั้นสามารถที่จะดื่มเหล้าดื่มสุรากันได้ ทุกวันละครับปีหนึ่งมี365วันเนี่ยนะครับนะแต่เดิมนั้นก็ห้ามไว้5วัน คือวันพระใหญ่ปีหนึ่งนะครับห้ามไว้5วันพออีก360วันนั้นก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่ากฎหมายนี้แก้เป็นให้เรียกว่าดื่มได้ทั้ง365วันครับ อย่าไปบอกนะครับว่าก็ให้มีจำกัดอยู่ในสถานที่ก็ถ้าเขาอยากจะดื่มเนี่ยก็ไปดื่มในโรงแรมได้ครับโรงแรมก็ให้ดื่มได้ หรืออยากจะดื่มก็ไปดื่มในผับในบาร์นะหรือในร้านประกอบการที่อยู่ในแหล่งของธุรกิจนี่แหละครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระศาสนา นอกจากนี้ยังมีเรื่องของร่างกฎหมายที่รัฐบาลของนายกแพทองธารพยายามจะผลักดันอยู่ในขณะนี้ ก็คือเรียกว่า Entertainment Complex ครับแต่ว่ามันไม่ได้ Entertain นะ อย่างเดียวครับมันมีคาสิโนอยู่ข้างในนั้นด้วยไง รวมถึงความพยายามที่จะผลักดันให้เรียกว่าการพนันออนไลน์ซึ่งมันเป็นการพนันที่ผิดกฎหมายจับกันทุกวัน นะจับกันยังไงก็ไม่มีวันหมดเนี่ยนะครับบอกทั้งนั้นทำให้มันถูกกฎหมายเลยไอ้อย่างนี้เป็นความคิดยังไงครับ ซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าฝากไว้นะเป็นอุทาหรณ์สะท้อนไปถึงรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหยุดได้หยุดนะครับรัฐบาลครับนะฮะถ้าท่านไม่ส่งเสริมท่านก็อย่าไปเซาะกร่อนบ่อนทำลายนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะพูดกันไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ครับเรื่องของวัดไร่ขิงครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับวัดไร่ขิงว่ามันสวนทางกับ ประวัติศาสตร์พุทธประวัติที่เกี่ยวกับองคุลิมานหรือไม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ